ข่าวดีบอสชาโด Battle Max ตีไกลได้แล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็มีข่าวดีนะฮะ Niantic เอ้ยไม่ใช่ Niantic แล้วสิผมขอเรียกเป็นโปเกมอนโกแล้วกันนะครับประกาศนะครับให้เราใช้ Remote Raid Pass ได้แล้วนะครับก็ทั้งบอสชาโดแล้วก็บอสไดนาแม็กนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับอัปเดตนะฮะการตีบอสชาโดและ Battle Max ในโปเกมอนโกนะฮะจะเริ่มตั้งแต่ศึกราชวงศ์นะฮะยึดครองในวันที่สิบสี่นะฮะคุณสามารถนะฮะเข้าร่วมการตีบอสชาโดได้จากระยะไกลนะฮะด้วยบัตรตีบอสระยะไกลนะฮะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังคงอยู่แม้ว่าอีเวนต์จะสิ้นสุดลงไปก็คือหลังจากนี้คือจะเริ่มใช้ได้ก็คือวันที่สิบสี่และหลังจากนี้ไปก็ยังคงอยู่นะครับการตีบอสชาโดจะถูกนับรวมในขีดจำกัดรายวันของบอสระยะไกลด้วยก็คือนั่นแหละเอาง่ายๆคือตีบอสทุกตัวก็เหมารวมหมดนะฮะแล้วก็ขีดจำกัดตีบอสระยะไกลนะฮะจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่นะฮะเพิ่มขึ้นจากห้าครั้งเป็นสิบครั้งนะฮะก็คือหลังจากนี้คุณสามารถเข้าร่วมตีบอสได้เป็นสิบครั้งต่อวันโดยใช้บัตรตีไกลนะครับ Battle Max ครับ Battle Max ตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะฮะเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะฮะก่อนวันนะฮะ Battle Max ไคลิกี้กิกาแม็กนะฮะเราสามารถเข้าร่วม Battle Max ได้จากระยะไกลโดยใช้บัตรระยะไกลบวกอนุภาคนะครับอนุภาคก็คงใช้ปกติคาลิกี้ก็ใช้แปดร้อยนะครับความสามารถในการเข้าร่วม Battle Max ระยะไกลยังคงอยู่แม้ว่าอีเวนต์จะสิ้นสุดลงไปนะครับก็คือต่อไปนี้ก็จะเข้าร่วมตีได้นะครับเทรนเนอร์ที่เข้าร่วม Battle Max ในสถานที่จริงจะได้รับพรีเมียมบอลและ เอ็กซ์ พี มากเพิ่มมากกว่าเดิมจำนวนสูงสุดของอนุภาคแม็กที่เทรนเนอร์สามารถถือได้เพิ่มจาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือหลังจากเนี้ยนะฮะหลังจากเนี้ยพวกเราสามารถหลังจากนี้ก็คือรออีเวนต์เกิดก่อนนะบอสชาโดผมก็สามารถเชิญทุกคนเข้ามาตีได้แล้วนะครับหลังจากนี้นะแล้วก็ไอ้ Battle Max ผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องขอเข้าไปดูหน้างานอีกทีนึงก็จะตีกันระยะไกลได้ละนะครับ อ่าแต่ว่าอย่างอย่างอย่างบอสอ่าอะไรอะอย่างพวก เทพต่างๆนะเทพต่างๆมันจะใช้สี่คนซึ่งโอ้โห ผมต้องรวมตีด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าบอสกิกาแม็ก นะฮะมันใช้คนเยอะก็ทุกคนสามารถรีโมทมาได้มี list ให้หรือเปล่า นะฮะมี list ก็เข้าร่วมเข้าแจมได้เลยก็ทุกคนก็มีโอกาสได้มากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องดีนะฮะ แล้วก็ตีได้สูงสุดคือสิบวันเอ้ยสิบใบ ใช้ได้สิบใบต่อวัน นะครับ แล้วก็ช่วงอ่าอย่างตีกิกาแม็กไคลิกี้เนี่ย จะใช้ยี่สิบใบต่อวันนะครับก็ ทำให้คนที่ ตีอยู่ใต้ยิมคนน้อยก็มีโอกาสมากขึ้นนะครับแล้วก็คนที่เล่นอยู่ไกลๆนะฮะ อ่าเล่นอยู่ไกลๆก็มีโอกาสนะฮะไม่ต้องปิดร้านขายขนมขายกาแฟ นะฮะหรือร้านอื่นๆมาตีบอสแล้วนะแจมได้เลยนะครับอ่ะถือว่าเป็นข่าวดีครับผม นะฮะก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆอีกนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกัน นะฮะ แล้วก็ อย่าลืมนะฮะสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะฮะ คนดูช่องผมนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็น ไม่ได้กด Subscribe อ่ะนะฮะช่วยกด Subscribe หน่อยกราบแหละนะฮะแล้วใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ได้ shiny ครับผม